One two three เร็ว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 
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เร็ว
อยากจะหงายบ้างอยากจะหงายบ้าง จะหงายบ้าง
เร็วมาเร็ว เร็ว เร็วมาเร็ว
ตีขาแข่งกับป๊าแล้ว
เออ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 
โอ้ตีขาเก่งซะด้วย
เออเออ
ไหนนอนหงายตีขามั่งดินอนหงาย นอนหงายตีขาไง
อ่ะโดด ปฏิบัติ โดด